พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแผนนี้โจโฉได้แตกทัพจัดไป อย่ายิงนะยิง มึงยิงได้แม่นมากเลย ตึมตึมตึม ตึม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 เฮ้เพลงให้ความรู้สึกเหมือนเป็นท่านแม่ทัพกำลังจะออกศึก <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator เตอร์เตอร์เตอร์โอ้ย ชื่อยาวชิบหาย ใน part ที่ สาม แล้วนะครับนะในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะฮะนะเป็นสงครามก๊องแก๊งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับเราก็อัปเดตกันมานะครับในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วนะครับเป็นเวอร์ชัน Pre Alpha นะไม่มีอันลุงเหรอ จะได้เป็นคู่กันมุกอะไรวะเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับไทยแลนด์แดนสยามเมืองยิ้มนะครับที่ชอบจิ้ม กะปิตามะนาวอยู่ริมบึงกูพูดอะไรของกูก็เริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมันอัปเดตในส่วนของด่านเข้ามาเพิ่มนะครับอันเก่านี่มีทั้งหมดแค่สิบด่านใช่ไหมอันนี้นี่มียี่สิบด่านเลยนะครับแถมยังรู้สึกเขาบอกว่ายากขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มี unit เข้ามาใหม่นะครับก็จัดไปฮะเลเวลหนึ่งนี่วันนี้เราจะมาเป็นขุนศึกกวนอูขงเบ้ง and โจโฉ มีเงินทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับสำหรับด่านหนึ่งนะครับ แหม ให้แบบ งิกงอกอีกแล้วภาคนี้นี่รู้สึกว่าเราจะต้องเคลื่อนพลจากทางซ้ายไปทางขวานะครับอันเก่านี่ทางขวาไปทางซ้าย unit อะไรใหม่บ้างมีซามูไรเข้ามาใหม่นะฮะโอ้โหวิถีซามูไร ไม่มีนินจาเลยล่ะ มีไวกิ้งนะครับน่าไวซนคนมหัศจรรย์เคยดูกันไหม <laughs> ไวซนคนมหัศจรรย์โคตรเก่านะแล้วก็มีอะไรเนี่ย musket นะครับ musketeer นี่คนปืนแน่นอนน่าจะอันเดียวกัน แล้วก็มีอะไรสุดท้ายเนี่ยอะไรฮาวาชาฮาวาชา อะไรชาชาชาเขียวเหรออันว่าด่านแรกนะครับเราจะใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์นะไปทั้งหมดห้าคนจากนั้น I am Samurai ไปอีกสามคนจับไป น่าอุ๊ยอุ้ยนิดน้อยนิดเดียว เอาละครับสงครามก๊องแก๊งได้เริ่มขึ้นณบัดนี้กับฝ่ายแดงนะของเรานะครับนี่ดาบจะเสียบหัวก็ตายอยู่แล้วจับจับไปก็ได้เปรียบเอออู้อู้ดาบหัก ทำไมดาบหักแบบนั้น ไม่ มันไปมันแพ้ง่ายอย่างงี้วะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าทางซามูไรนี้จะตีแรงแต่ว่าไม่เก่งในการ ต่อสู้ระยะประชิดเอาไปแบบไกลๆนะครับจากนั้นก็เอาเป็นประชาชนพลเมืองดีไปนะฮะ อีกห้าคน จัดไป อ่ายกสองได้เริ่มขึ้นแล้ว เย้ จะสู้จนตัวตายอ่า แบบวิธีของบูชิโด จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มอู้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 เอาเรื่องเอาเรื่องหนึ่งสู้สองหนึ่งสู้สอง <laughs> แล้วตรงนี้ทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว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 จะผสมพันธุ์กันหรือยังไงอ่ะยกยก เออเออต้องจิ้มต้องจิ้ม หน้าตาเขมัน <laughs> เมื่อกี้ แม่เอาละเลเวลที่สอง อ๋อมันมีบอกด้วยนะฮะว่าศัตรูมีอะไรนะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับอ่าอันที่แล้ว อันนี้มันเขียนไว้ว่ามันมีแค่ barbarian แล้วก็ farmer barbarian นี่คือไอคนที่ถือกระบองนะ barbarian นี่ต้องเจอซามูไรซามูไรเอ้ยไวกิ้งนี่คืออะไรวะ ไวไวคนกำลังกิ้งผมว่าไม่ต้องมาเยอะแน่ๆเลย <laughs> มันให้เงินมาถึงสองไอ้แปดร้อยนะครับ เราเป็น farmer เป็นแนวหน้านี่ เป็นไงไวกิ้งไปอีกตัวแล้วก็อย่าลืมประชาชนผู้บริสุทธิ์ จับไป นะโอ้เยอะเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไวกิ้งมีโล่ โอ้ เอาละครับ <laughs> โดนทุบหัวแตกประชาชนทำไมเป็นอย่างนั้นโอ้โหไวกิ้งไวกิ้งเอาโดนตุ๋ยหลัง ชิบหายแล้วชิบหายแล้วซามูไร ซามูไรแตกทับ อืออือโอ้โห ไวกิ้งมีโล่ เอาเป็นแนวหน้านะครับคุณผู้ชมใส่แบบเป็นฟันปลา นี่ จากนั้นก็เอาเป็น poacher พลธนูยืนแบบนี้นะฮะ แถวตอนเรียงละหนึ่ง มันมี barbarian น่ะ เอาเป็นอะไรดีวะ พลโล่เหรอ ไวกิ้งก็ออกไปนะครับ นักมวย you know มวยไทย นะ and you know มวยโคกนะมวยโคกนี่ไม่ใช่นะ <laughs> มวยโคก เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นโอ้โหไวกิ้งจะเอารถม้าเอาเป็น footman แล้วกันครับ footman แล้วก็ประชาชนคนบริสุทธิ์จัดไป นะอะไรนักมวยมาทางนี้ ส่วนไวกิ้งก็ไปแนวหน้าประชาชนผู้บริสุทธิ์ <laughs> ไว้โดนพุ่งชนอู้อู้ยิงยิงยิงอรพลธนูตอนยิงหลังกันเองเฉยเลยชิบหายนะเอานักมวยของเรานะนักมวยเราสู้แบบเต็มที่นะอ่านักดาบของเราก็ยกดาบหมุนรอบหมุนรอบตัวเองนะฮะทำซะตัวเองอย่างกับเป็นดวงอาทิตย์นะครับโคจรรอบตัวเอง นักธนูเราก็ยิงไปนะไอ้นี่ก็ยัง <laughs> มึงอึด เออ easy ง่ายดาย ด่านที่สามอีกฝั่งมีบ็อกเซอร์นะไม่ใช่กางเกงนะกางเกงบ็อกเซอร์ อีกฝั่งมีบ็อกเซอร์ครับแล้วก็ poacher นี่คือพลธนูใช่ไหมพลธนูโห easy เอาโล่ไปแทงนะบ็อกเซอร์เหรอ boxer boxer เจอ footman นะฮะสองคน พร้อมกับประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกสอง <laughs> จัดไป โอ้โหเยอะ ปัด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  พลธนูเดินหน้าเลี้ยงหนึ่งมาแล้วอ่าเดินแบบขากระเพกนะครับ <laughs> ทำไมต้องเดินทีละก้าววะบึดจะบึดเหรอ โพลาโลเราไปแล้วนะครับหนึ่งท่านอ้าวโอ้โหโอ้โหมึงยิงมาอยากจะยิงไม้จิ้มฟันเอื้อ เน่าไปแล้วเอายิงโอ้โหนักดาบเราแทงไปนะครับ กลายเป็นว่าเหลือพลธนูกับเราสู้กับมันเอื้อ ผมว่าถ้าเอา footman ไปทางนี้ครับคุณผู้ชม จากนั้น เอาไวกิ้งไปหนึ่ง แล้วก็พลโล่อีกหนึ่ง น่า แล้วไงวะ เอาพลเอาไวกิ้งสองเอาไวกิ้งสองแล้วก็ประชาชีสองคนนะครับ แบบนี้จะไหวไหมเนี่ย จัดไป ดึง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 เอาชิบหายแล้ววางสลับ วางสลับข้างพวกนักมวย มวยไทยวิทเม นะมวยไทยวิทเมนะครับ แล้วก็เอา ซามูซามูไรดีไหมเนี่ย ซามูไรไปสักตัวหนึ่งประชาชนคนบริสุทธิ์อีกหนึ่ง จัดไป นี่ ต้องแผนนี้ เย้ มันจะยิงโดนโล่ไปเนี่ย จื้อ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 โอ้โหโล่โล่โอ้อึดอึดอึดเออเออเออแต่มึงมึงฟันท่าฟันมึงแหวกแนวเอาทางซ้ายเอาทางซ้ายเอาอยู่ครับผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะหนึ่ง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 เออตายตายทางนี้ฮะทางนี้ ไวกิ้งมาแล้วเออเฉาะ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 โอ้โห โอ้โหมึงอยากกระโดนเม่นสะบัดขนใส่ <laughs> เอาละทีนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงเลเวลสี่แล้วนะครับนี่อยู่กับผมขุนศึกโจโฉเหมือนเดิมอืมเพิ่มเติมคือหล่อมาก <laughs> เดี๋ยวนะไม่ใช่นะครับเลเวลสี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งมี footman นะครับน่าตีนผู้ชายใช้ที่ไหนเหม็นๆด้วย อ่า footman ก็คือพลดาบนะครับก็คือ footman นี่แหละแล้วก็ peasant นะฮะแปลว่าประชาชีนะครับประชาชนพลเมืองดีนะครับเก็บขยะ วันพ่อนะก็มันน่าจะเอามาเยอะนะเพราะว่าเงินนี้มาให้มาถึงพันห้าเลยนะครับแสดงว่าต้องมาแบบยกตำบลมาแน่ๆก็เลย ให้ <laughs> มาพันห้า ขอนี้ละกันนะครับไอฮาวาชาอะไรเนี่ย นะฮาวาชามันคืออะไรวะ เอาไปเลยหกร้อยห้าสิบอันบักเอฟ จากนั้นนะครับ footman นี่มันน่าจะแพ้พวก แพ้พวกอะไรวะ แพ้พวก spearman นะผมว่า spearman แน่ๆ spearman ไปสักสามคนหนึ่งสองสามสี่สี่คน จากนั้นผมจะใส่เป็นพลทหารม้าฮีกอบกอบเอาเป็น farmer นะชาวนากับงูเห่า เน้นปริมาณนี่ จัดไปจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบติ๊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 บไปแล้วมาฮีกุ๊ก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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งท่า มึงนั่งเป็นรูปตัว เอ็ม เอา เอา แล้วก็พังไปเฉยเลยเอาเดี๋ยวนี้อะไรฮะ ว่าไงฮะสงครามตรงนี้ นะโอ้โหฮาวาชา กำลังวังชาอู้ทีมทีมเอาเว้ยเอาสามต่อสามครับคุณผู้ชมครับว่าไงอันนี้นี่โอ้โหเดินพึ่งเพื่อนโอ้โหตามพึ่งเดินเสือโอ้โหโดดโดด โดด โดนดาบตีหัวตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้ฮาวาชานี่แรงมากนะผมว่าผมว่าเอามาตั้งเป็นแนวหน้าเลยดีกว่าอ่า แล้วให้ประชาชนพลเมืองพลเมืองเกือบจะดีนะครับไปเป็นแนวหน้ารู้สึกพลหอกนี่ใช้ได้ผลนะฮะ spearman ทหารม้านี่ผมว่าไม่น่าคุ้ม เอาเป็นแบบแลก unit ไปเลยดีกว่านะครับเน้นปริมาณ กูใส่ farmer ไปเยอะๆแล้วนี่ ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังแน่นอนนะครับประชาชนอีกหนึ่ง นี่กองทัพใหญ่จัดไป ยิงมันเลย มึงยิงใคร <laughs> มึงยิงใครของมึงแล้วก็เดี๋ยวก็พังใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วเอามาแม่งโคตรไม่คุ้ม เอาแล้วโอ้โหตะลุมบอลตะลุมบอลอู้อู้เอาอยู่เอาอยู่โอ้โหนี่ ป้า โอ้โห easy win ฮาวาชาเลยนี่มึงไม่ต้องเอามาอีกเลยนะ ผมว่ามันต้องเอาไปเป็นแนวหน้าครับนี่นี่นี่ใส่เป็นอย่างนี้เลย ด่านที่ห้านะครับนะ ห้า อี แล้วนะฮะ พลโล่อุ้ยพลโล่มีพลโล่ว่ะ แต่ว่าแต่ว่าน่าจะยิงได้อยู่นะครับพลโล่แล้วก็ spearman โอ้โหประมาณว่ามีโล่ปั๊บแล้วก็มีหอก เอาเป็นอะไรไปดีเฮ้ยมันมีพลปืนด้วย ลองพลปืนเนี่ยครับ จัดไปสองแถว นั่นมันต้องลองว่ะ เป็นซามูไรไปแล้วกันนะป๊าบ พลเมืองเกือบดีอีกสามคน ปึ๊บนี่ จะไปเลเวลห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ชิบหายแล้วเอามาฟรีอีกแล้ว เฮ้ยอู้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 ปืนปืนอุ้ยแรงแรงแรง ปืนแรงมากครับคุณผู้ชมดูโอ้โหถึงจะยาวไปหน่อยก็เหอะ นี่มึงเล็งท่าอะไรเนี่ย แหมไปจับปืนไม่เคยเล่นปืนมาก่อนโอ้ยแต่ชนะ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  ยิงกันให้โดนดิแล้วปลายมาไก่แล้วมาไก่เฮ้ยยิงยิงมันโลกไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นทำอะไรฮะ เอาไว้เอาไว้ยิงเออเออเอาว่าเอาว่าเอาว่าแล้วนี่ฮะยังเหลือฮะยังเหลือเดินขากระเพกอยู่เดินขากระเพกยิงตูดยิงตูด <laughs> เดี๋ยว เอาโล่ขึ้นมาโขกหัวเพื่อนมันได้ไง อ้าว เอาละฮะ เหลืออยู่สอง นะผลปืนนะปะทะผลโล่ ยังไงฮะ เล็ง ยิงอุ้ยโดนโดน headshot headshot ระยะนี้ ใส่หัวนะครับเพื่อความแม่นอีนี่จะยิงโดนวันนี้ไม่นายจ๊ะน่ามึงขายโรตีไปเนี่ยกูถามจริง ขายโรตีปะเนี่ย เออ โอ้ยิงโดนด้วย เฮ้ยแม่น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  อ๋อแสดงว่า พลโล่มันแพ้พลปืนนะครับ ปืนนี่ยิงทะลุโล่ตายเลยนะเออแต่พลโล่นั้นได้เปรียบพลธนูเออเออเออใช้ได้ใช้ได้ เราจะจำให้ขึ้นใจ มันมีพลโล่นะครับแล้วก็ footman โอ้โหแบบนี้ easy win นี่เลย จัดไปพลปืนจากนั้นผมจะเอาไวกิ้งไปอีกสองตัวนะครับ แล้วก็พลโล่กระหนาบข้างนี่อ่าแล้วก็พลปืนอีกหนึ่งคนนี่ ดูแผนดูแผนโจโฉ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยโอ้โหมีเปลี่ยนสมรภูมิ โอ้โอ้โอ้ธนูได้ยิง ยิงไปติดเออยิงได้อยู่ปืนปืนแล้วคน <laughs> คนบิน คนมันบินไปจุ่มตรงนู้นได้ไงเนี่ย แล้วมันบินตรงนี้ หลบแดดเหรอลูก นะโอ้โหยิงปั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 งอือโดนเสียบโดนเสียบโอ้ยอ้อมหลังมีอ้อมหลังว่ะอ้อมหลังอือหืออือหืออือหือจิบหายแล้ว ทีมแตกพ่ายแล้วไอ้นี่มายืนถือโล่ยิงหน้ามันเลยเอ้ย โถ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  ใช้ไม่ได้เราต้องมาทำศึกกันในฝั่ง ฝั่งล่างใช่ไหมเออมันต้องอยู่ฝั่งล่างนะครับคุณผู้ชม พลม้านี่กูว่าตกเข่าตายแน่ๆพลม้าตกเข่าตายแง่ๆ เอาเป็นซามูไรไปนะสักสองสามตัวนะที่เหลือเป็นอ่า farmer แล้วกัน นี่ชาวนากับงูเห่า พลหอกหนึ่งคน ประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกสองคน จัดไป เย้ นี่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  โอ้โห ขอกำลังหลัก เอานะพลปืนครับอย่ายิงนั่นไงเฮียไปยิงตัวเองไอ้ <laughs> บินไปอีกแล้วครับลางไม่ดีอีกแล้วโอ้โหยังรอดกลับมาได้ ความหน้าด้านนี้เป็นเลิศอือหืออือหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยพลดาบพลดาบ พลดาบมันเข้าใกล้แล้วแบบตายกันหมด ตายกันหมดเลยฮะ แบบนี้ไม่ไหวนะครับ โอ้ตายตายตาย ทีนี้ ต้องคิดหนักกันหน่อยแล้วครับนี่เข้มเข้มทีนี้ผมจะเอาเป็น ต้องเป็นแลกกับมันไหมเราก็สวมมันดิน่ะมันมี footman กับ shield ผมจะเอาเป็นพลโล่นะเป็นแนวหน้านี่ ตั้งแบบขั้นบันได คุณผู้ชมไม่เห็นไหมครับอ่าพลโล่อยู่ข้างหน้า พลหอกอยู่ข้างหลังนี่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว ชึบ แบบนี้เอ้ยแบบนี้อ่ะเออแบบนี้ สุดท้ายก็ใส่ใส่ไปเถอะ <laughs> ใส่ใส่ไป ชิบหาย เอาเป็นพลปืนด้วยนะ ตั้งอยู่ไกลสักหน่อยละกันนะซามูไรเป็นแรกมาเลยนะ แล้วก็ข้างๆ ข้างหน้าเป็น farmer นี่ จัดไปแผนนี้ โอ้โหมาบนบนเนินด้วยนะยิงแบบได้เปรียบ ดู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 ใส่หัวเล็งด้วย เออเออยิ ยิงโดนพวกเดียวกันเองตาย <laughs> ยิงโดนพวกเดียวกันเองตายหมดเลย <laughs> ทุเรศ ทุเรศทุลังทุเรียนงอลำใหญ่ โอ้ย เออ เหลือโพลาโลอยู่หนึ่งคน มันมาแล้ว มันมาแล้วข้างล่างมันมาแล้วเออ คนปืนไปยิงได้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าได้ว่ะ แต่ก็ต้องลอง อ่ะอ่ะฝั่งนี้ นะฮะ ไวกิ้งอ่ะเป็นไวกิ้งไปนะครับไวซนคนมหัศจรรย์ ไวกิ้งเอาชิลไปแนวหน้า แล้ว footman ไปสวนนะฮะจัดไปแบบ surrounding รอบทิศทาง นี่ ซามูไรหนึ่งตัว เลเวลหก หกสกปีไปเลยนี่หกสกปีไปแล้วคุณผู้ชม ทางบนนะเป็นการต่อสู้ระหว่างอือหือปืนใหญ่ มึงยิงอุ้ยยิงได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มึงยิงไม่โดนใครเลย <laughs> อยู่เอามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีลื่นล้มอือหืออือหือสิ้นชีวีไปหมดแล้วนะปืนใหญ่นี่มึง มึง <laughs> มึงเคยยิงไปเนี่ย เคยยิงไหมโอ้ยิงได้อยู่นะต้องให้บนก่อนเอาไวกิ้งเราตายไปแล้วนะตัวนั้น เหนือพลโล่ของเรานะหนึ่งคน นะนะเอายิงโดนลูกปืนเอายิงโดนพวกเดียวกันเองชิบหายนะฮะ จังหวะนี้นะต้องอาศัยการดันนะฮะ จังหวะนี้โอ้โหเข้าเต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มจังหนับ เข็นมานะครับเข็นมา ลุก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 ว่ายังไงฮะว่ายังไง เอาโล่แตกไปแล้วเอาชิบหาย กูเห็นอนาคตแล้วเนี่ย มึงยิงอะไรของมึง เล็งไปทางขวาสิลูก เออ จะสวดภาวนาให้มันลงเอาเอาโดนเฉย ถ้าเอาเป็นในฮาวชานี่ล่ะ กำลังวังชาอะไรเนี่ย มันจะยิงได้ปะวะ มันต้องลองนะครับจังหวะนี้ จัดไปพร้อมกับคนปืนอีกสักสองสามคนจากนั้นผมจะเอาเป็นนักมวยโคกอา footman นะครับเป็นตัวอึดพร้อมกับ spearman อีกหนึ่งตัวนี่ พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแผนนี้โจโฉได้แตกทัพจัดไป อย่ายิงนะยิง มึงยิงได้แม่นมากเลย กูเลิกเลยเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะเอาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมว่า musketeer นะฮะ สักห้าคนไวกิ้งตรงกลาง บ็อกเซอร์ทางขวานี่เยอะๆเน้นเยอะเน้นปริมาตร footman นี่มีเท่าไหร่จัดหมด จัดหมด กูเน้น unit กับมึงแล้วเนี่ยมา มาเลย มาเลย นี่โอ้ยโอ้โหโดนโดนชนโดนชนชนละบุรีแทงแทงดีมากลูกแทงข้างหลังนะฮะชนมาแล้วไงชนมาแล้วไงวะนี่เอาทิมโอ้ยมันสู้มันสู้ โอ้ข้างบนข้างบนโอ้โหวุ่นวายข้างบนเราชนะไปแล้วนะโอ้โหหายห่วง เอาคนมาสู้กับมันซะก็จบนะอะไรจะสู้ล่ะให้คนดาบ สับนี่สับสับอ่ะ สับข้างหลังก็ได้นี่สับข้างหลังนี่นี่ easy อ๋อมาถึงเลเวลเจ็ดแล้วเจ็ดยอบอืมเจ็ดเรือยอดทุยพอเถอะนะก็มาไกลนะครับสำหรับเลเวลเจ็ดนะก็ถือว่าผมจะพักไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเกม Totally Accurate Battle Simulator หรือว่าสงครามมนุษย์ก๊องแก๊งนะครับก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบเกมนี้แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับสักคนละครั้งจะเป็นพระคุณเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนั่นเองนะครับก็อาจจะห่างหายไปสัก สองสาม วันนะเพราะว่าพ่อของผมป่วยนะครับก็อาจจะไปดูแลพ่อก่อนไว้ค่อยกลับมาสนุกกันต่อนะครับก็โอเคผมสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อโอ้โอ้โอ้